มาต่อครับ ตัดเองบ่เฮ้ยยังไงวะมือไปถือบ่วะ โอ้ตัดต่อตัดทิมมาเนี่ย อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไป เบิ่งย่างไปทางหน้านี่มองไม้อยู่นี่มันสิเป็นอีกคลองน้ำหนึ่ง คลองน้ำหนึ่ง คลองมัน เห็นปะ นะครับ คลอง ถ้าเซียนอีหลีมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาใกล้เดี๋ยวผมจะเป็นใกล้ให้ ส่วนหมองดินแตงๆสิก็สิอาจจะเป็นปลาไหลว่าแต่ว่าบ่แม่นเซียนปลาไหลไปบ่แม่นเซียนอันนี้ อันนั้นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ขี้ตมหางเว้ยนี่ครับ เห็นปะ แต่ว่าตรงนี้ไม้บ่งามปานใดปะ ไม้บ่งามแต่มันสิมีคลองยาว ไปเรื่อยๆอยู่เลย มันสิยาวไปพูนละพูน มองปลายขั้นเวทพูนละครับ ละ มองอันขาวๆพูนละไป น้ำกันท่าพูนละ พูนละจนฮอดเสาปูนเขาพูนละนี่เป็นห้องน้ำ แต่นี่งาม งามแต่หมองนี้แหละแต่ว่าเราต้องมาคันสิตีปลาอีหลีก็ ต้องมาผู้เดียวอย่าเอาหมามานำแต่มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาตีปลา ก็เลยได้เอาหมามานำ มันมีขากล้องก็สิสู้จากใหม่อยู่ อ่ะ อ่า สวย ส่วนอันนี้น้ำมันท่วมแล้วบัดทีนี้เพิ่นเอาขี้ดินมาถมใหม่เด้อเนี่ย นี่นี่เดินนี่ น้ำมันท่วมปีบางหันเนี่ย อันนี้ก็เป็นคลองอีกคือเก่า นี่ คลองนี่เลิกครับคลองนี่ ตีก็ดีแล้วนะโอ้ แล้วก็สิมีคลองหลอกใหม่อีกสาเพิ่นก็สิมีอยู่ฝั่งนั้นพี่ เห็นปะ ย่างเข้าไปใกล้เขาปืนยิงเขาซะ